ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ้อมพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเนอะพี่ก็จะมาสอนรับท่าปักธงเก้าเพชรนะครับน้องๆเป็นกิจกรรมลับนะครับเนอะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับน้องๆแล้ววันนี้นะครับเนาะพี่ไปรู้มานะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะสอนรับประกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ามีเก้าเพชรก็ตามหลังพี่มาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนรับประกันนะครับหรือว่าบอกวิธีรับประกันนะครับเนาะในส่วนของท่าปักธงจริงๆครับน้องๆที่แบบว่าขายในราคาเก้าเพชรนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะมีแค่ท่าปักธงด้วยนะครับเนาะก็คือมีท่าอื่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนหรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับเนาะอยากได้เดี๋ยวจะพาไปรับละกันนะครับเนาะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็ไม่ใช่เซิร์ฟ beta ด้วยนะครับเป็นเซิร์ฟจริงๆเลยนะครับเนาะแล้วก็สามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของของฟรีๆนะครับเนาะก็มีด้วยนะครับเดี๋ยวจะสอนรับละกันนะครับเนาะในกิจกรรมฉลองครบรอบห้าปีนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับเนาะเดี๋ยวจะบอกละกันนะครับเนาะว่าจะเป็นกิจกรรมตัวไหนอะไรยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นที่ขอแจกเพชรก่อนละกันนะครับเนาะใครที่เข้ามาแล้วอยากได้เพชรจากพี่นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู เก้าพัน คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตรการีน่ามูลค่าสามร้อยบาทนะครับเนาะถ้าตีเป็นเพชรก็ประมาณ หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับหรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับเนาะอยากได้ก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะก็สามารถรับเพชรได้ฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีๆนะครับเนาะก็มีแจกให้ทุกสัปดาห์ทุกวันอยู่แล้วนะครับเนาะก็แค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์แล้วนะครับเนาะแล้วก็มาอยู่กิจกรรมท่าปักธงกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมท่าทางปักธงนะครับเนาะตอนนี้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟอินโดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะแต่ท่าปักธงยังไม่รู้นะครับว่าจะอัปเดตเข้ามาหรือเปล่านะครับวงน้องแต่ที่แน่นอนนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือจะมีท่าอื่นนะครับเนาะที่แบบว่าอยู่ในนี้นะครับอัปเดตเข้ามาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแต่ท่าปักธงนะครับวงน้องในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยยังไม่รู้นะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาหรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะส่งถาม จี เอ็ม ให้ละกันนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาหรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ที่อัปเดตเข้ามาแน่ๆนะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็สุ่มครั้งแรกอยู่ที่เก้าเพชรเท่านั้นนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเรามีเก้าเพชรนะครับเนาะก็มีลุ้นเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมท่าปักธงตัวนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะก็สุ่มเอาแบบนี้เลยนะครับเนาะไม่ต้องไปเสียเพชรเป็นล้านเพชรเป็นแสนเลยนะครับเนาะก็กิจกรรมท่าปักธงนะครับเนาะง่ายๆแบบนี้จริงๆนะครับวงน้องก็คือเป็นการสุ่มแบบนี้เลยนะครับเนาะก็มีท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่า ขี่ยานอวกาศมาแบบนี้เลยนะครับวงน้องเออก็จับประมาณเลยนะครับเนาะขับยานอวกาศมาแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็ท่าทางตัวนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าสามารถเต้นเป็นแก๊งได้นะครับเนาะแล้วก็ที่แลนะครับวงน้องก็คือจะเป็นทางด้านของท่าทางปักธงตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถสุ่มได้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็มีกับเขาด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของบัตรเพชรบัตรปืนบัตร diamond นะครับเนาะแล้วก็ยังจะมีทางด้านของ skin กระเป๋า skin ice wall นะครับเนาะของเกลือก็มีนะครับเนาะไม่ใช่ว่าจะมีแต่ของ rare นะครับเนาะของเกลือก็มีเยอะเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ของ rare ก็มีเยอะนะครับเนาะก็เป็นท่าทางนะครับเนาะที่แบบว่า rare ที่สุดในตู้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่อยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้อะไรนะครับวงน้องก็คือเข้ามาแล้วนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องราวของท่าปักธงนะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ก็ไปสุ่มได้เลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็จะอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับวงน้องที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแต่ถ้าปักธงตอนนี้ก็ยังไม่มีคำตอบนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะไปถาม จี เอ็ม ให้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเดี๋ยวตอนเย็นไปถาม จี เอ็ม ให้ละกันนะครับเนาะถ้า จี เอ็ม ไลฟ์สดนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่ไปถามให้ละกันนะครับเนาะว่าถ้าปักธงจะอัปเดตเข้ามาแบบนี้หรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือตอนนี้นะครับเนาะถ้าใครเล่นเซิร์ฟนอกนะครับก็ดีใจด้วยละกันนะครับเนาะเพราะว่าเซิร์ฟนอกวันนี้นะครับวงน้องก็คือเอาท่าปักธงนะครับเนาะมาให้สุ่มนะครับที่แบบว่าราคาไม่แพงนะครับวงน้องก็คือราคาถูกมากๆเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูด้วยนะครับเนาะมาดูกันนะครับว่าพี่จะได้หรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่าพี่มี ไอ ดี เซิร์ฟนอกพอดีนะครับวงน้องเออก็จะประมาณเลยครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกิจกรรมท่าทางตัวใหม่นะครับเนาะที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะท่าทางก็มีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องมีทรงผมอะไรเยอะแยะมากมายในนี้ด้วยนะครับเนาะมี ice wall มี skin หมานะครับวงน้องเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่า skin นะครับเนาะก็เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะมาดูกันนะครับว่าพี่จะได้อะไรนะครับเนาะตอนนี้เพชรพี่มี ห้าพัน เพชรนะครับเนาะมาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรนะครับวงน้องก็คือเก้าเพชรนะครับเนาะสุ่มไปเลยแล้วกันนะครับวงน้องโอ้โหได้เป็นทางด้านของกล่องปืนมาแบบนี้เลยนะครับเนาะมาดูต่อเลยแล้วกันนะครับวงน้องสิบห้าเพชรนะครับน้องหืมสิบห้าเพชรนะครับวงน้องก็เป็นการสุ่มพิเศษนะครับเนาะก็คือได้ทรงผมมานะครับเนาะแล้วก็ครั้งต่อไปนะครับวงน้องเก้าเพชรนะครับน้องโอ้โหเก้าเพชรก็ได้กล่องปืนมานะครับวงน้องก็จับปองมานี่เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเก้าเพชรนะครับวงน้องถ้าสุ่มไปเรื่อยๆนะครับเนาะถ้าปักธงออกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็นี่ครับวงน้องก็คือเป็นท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสุ่มเมื่อกี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าท่าทางตัวนี้สุดมากๆเลยนะครับเนาะสามารถเต้นได้เป็นแก๊งด้วยนะครับวงน้อง แล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะกิจกรรมฉลองครบรอบ ห้า ปีนะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟด้วยนะครับก็เป็นกิจกรรมแบบนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีสายฟ้าแบบนี้นะครับเนาะก็คือสายฟ้าตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นชีวิตของเรานะครับวงน้องที่แบบว่าจะเป็นทางด้านของมินิเกมนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของมินิเกมนะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้เล่นนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเราจะได้รับในส่วนของมาเชเต้ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเท่มากๆนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะก็เป็นมาเชเต้ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเท่จัดๆเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของมาเชเต้ตัวนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเท่จัดๆแบบนี้เลยนะครับเนาะเราก็สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้เลยนะครับเนาะเราก็พี่ไปเล่นมาแล้วนะครับเนาะเราก็ได้มาแล้วนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องได้มาแบบนี้เลยนะครับเนาะตอนนี้อัปเดตเข้ามาทางด้านของเซิร์ฟนอกแล้วนะครับเนาะส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็กำลังจะอัปเดตเข้ามาเหมือนกันนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามาเชเต้ตัวนี้นะครับวงน้องสุดจะจัดเลยนะครับเนาะเราก็สวยมากๆด้วยนะครับเนาะเอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับเนาะเทียบเท่าของเติมได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็วิธีการรับนะครับเนาะก็เป็นการเล่นมินิเกมแบบนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราสามารถเล่นมินิเกมแบบนี้ได้นะครับเนาะก็คือเมื่ออันนี้นะครับเนาะไหลเข้ามาตรงจุดแล้วก็กดได้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีแต่ละด่านให้เราเล่นนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าแต่ละด่านนะครับเนาะเราจะได้เล่นก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะเราสามารถเล่นได้แบบนี้เลยนะครับวงน้องเราก็สามารถรับได้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่าเราเล่นแบบนี้ไปนะครับเนาะยังไงก็ได้แน่นอนนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องวิธีการเล่นก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะก็แค่อันนี้ลงมาตรงจุดสามเหลี่ยมนะครับเนาะแล้วกดได้เลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือวิธีการเล่นนะครับเนาะที่แบบว่ารับมาเชเต้ตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นวิธีนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของวิธีเล่นเพื่อรับมาเชเต้นะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็รับได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะเป็นมินิเกมนะครับวงน้องที่แบบว่าเล่นได้สนุกสนุกแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วให้เราสะสมแต้มด้านขวานะครับวงน้องให้เต็มหลอดนะครับเนาะแล้วก็ออกไปรับได้เลยนะครับเนาะในส่วนของมาเชเต้นะครับก็สามารถรับได้ง่ายๆ รับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะเราก็เป็นมาเชเต้ที่สามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับเนาะเราก็เอฟเฟกต์จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะสำหรับสายฟรีนะครับก็คือมาเชเต้ตัวนี้นะครับเนาะสามารถรับได้ฟรีๆนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมนะครับเนาะก็สามารถรับได้นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เนี่ยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถรับได้ฟรีๆแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับเนาะของฟรียังมีอีกเยอะเลยนะครับเนาะเตรียมรอรับได้เลยนะครับเนาะทุกๆวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับวงน้องพี่ก็มีของฟรีมาแจกนะครับเนาะทางเกมก็มีแจกให้ด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นไงบ้างครับวงน้องสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะพี่ก็มาสอนซื้อท่าปักธงนะครับเนาะหรือว่ามาบอกกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของท่าทางปักธงนะครับเนาะที่แบบว่าเริ่มสุ่มราคาเก้าเพชรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะถ้าอยากได้อะไรก็ขอพี่มาได้เลยนะครับเนาะอันไหนที่พี่พอแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ต้องการแจกให้ละกันนะครับน้องๆเออก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็คืออย่าลืมนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ก่อนที่จะมาคอมเมนต์แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ถ้าคลิปนี้ไม่เด้งไม่แจ้งเตือนนะครับเนาะก็ฝากกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับ เอฟ ซี คนใหม่นะครับวงน้องสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย